คือเราคงต้องมองก่อนนะครับว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้เนี่ยมีสัญญาณของการชะลอตัวลงอยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณของการฟื้นที่โดดเด่น สิ่งที่จะใช้ในการเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยจะมีอยู่หลักๆ เครื่องจักรจะมีสำคัญสำคัญคือสี่ตัวหลักนะครับ หนึ่งก็คือนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายการคลัง ซึ่งเราก็จะได้ตัวรัฐมนตรีคลังนะครับ ดร.เอกนิตินะครับ ก็คงจะเป็นภาพที่ชัดเจนว่าน่าจะคุ้นเคยกฎระเบียบของกระทรวงการคลัง คุ้นเคยในการวางนโยบายนะครับ แล้วก็เราจะเห็นโครงการคนละครึ่งก็ตอบสนองโดยกระทรวงการคลังอย่างเต็มที่แล้วตอนนี้นะครับ สองเนี่ยการใช้นโยบายการเงินนะครับ ผ่านการใช้ดอกเบี้ยผ่อนปรน แล้วก็พยายามหาเงื่อนไขในการที่ทำให้ประชาชนและธุรกิจเข้าถึงสินเชื่อได้ง่าย ถ้าดูจากภาพเนี่ยเราก็จะมีรัฐมนตรีช่วยคลังก็คือคุณวรภัคนะครับ แล้วก็เราจะมีผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่นะครับ ซึ่งก็คือคุณวิทัย ซึ่งมาจากธนาคารออมสิน ซึ่งปกติจะเป็นคนที่มีแนวนโยบายในการที่จะนำนโยบายของรัฐเนี่ยไปตอบสนองในการทำงานที่ออมสิน แล้วก็ดูแล เอส เอ็ม อี คนตัวเล็กนะครับ เพราะถ้าดูส่วนผสมนี้เนี่ยก็ถือว่านโยบายการเงินน่าจะเดินหน้านะครับ ขณะเดียวกัน เราจะต้องเคลื่อนการส่งออกให้ขยายตัวได้ดี และก็ลดอุปสรรคของภาษีการค้านะครับของประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ สงครามการค้า และก็จะต้องทำ เอฟ ที เอ กับสหภาพยุโรปให้ได้ <coughs> นะครับ ตกลงกันให้ได้ภายในระยะเวลาอันใกล้ เพราะฉะนั้นกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเราก็จะมีคุณสุปจีเนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็น คนที่ชำนาญการด้านการต่างประเทศ เพราะเป็น ซี อี โอ ของธุรกิจที่ทำงานระหว่างประเทศนะครับ ไม่ว่าเป็น ไอ บี เอ็ม หรือแม้กระทั่งดุสิตธานีหรือว่าไทยคมนะครับ และเป็นคนที่เข้าใจภาคธุรกิจ ก็สามารถระดมความเห็นจากภาคธุรกิจ แล้วก็เคลื่อนตัวไปข้างหน้านะครับ ในการพูดคุยกันในต่างประเทศได้ ดึงดูดเม็ดเงินการลงทุน และก็เม็ดเงินส่งออกต่างๆ ผมคิดว่าก็น่าจะครบถ้วนนะครับ กลไกที่สี่ที่จะเคลื่อนประเทศในช่วงนี้ก็คือการท่องเที่ยว ก็ต้องดูแหละครับว่ารัฐมนตรีท่องเที่ยวที่ออกมาเนี่ยนะครับ ถ้าเข้ามาปั๊บก็คงจะต้องร่วมมือกับ การท่องเที่ยวประเทศไทย ในการที่ไปสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวกลับมานะครับ เพราะว่าตอนนี้ แปด เดือนแรกนักท่องเที่ยวเข้ามา ยี่สิบเอ็ด ล้านคน ทำยังไงให้นับจากนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเดือนละ สาม ล้านคนให้ได้ นักท่องเที่ยวจะได้มาปีนี้ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม ล้านคนนะครับ ก็ถือว่าถ้าดูจากภาพของครม.แล้วเนี่ย ก็น่าจะเป็นบุคคลที่เหมาะสมนะครับ ที่จะเคลื่อนประเทศได้ครับ
ค่ะ ส่วนที่ถูกพูดถึงมากนะคะ ก็คือนโยบายที่เป็นการกระตุ้นทางการคลังนี่แหละค่ะ อาจารย์ที่พูดถึงโครงการคนละครึ่งนะคะ จะนำกลับมาใช้นะคะ จะใช้แพลตฟอร์มเดิมด้วยนะคะ ก็คือผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ส่วนนี้อาจารย์ธนวัฒน์มองว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวะนี้ได้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์คะ
สิ่งสำคัญมากๆคือคนละครึ่งเนี่ยผ่านการพิสูจน์มาชัดเจนนะครับว่า เหมาะสมแล้วก็ทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนนะครับ แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจของ ประเทศเนี่ยมีความคึกคักในช่วงที่เคยใช้คนละครึ่งมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนโยบายนี้เนี่ยก็ถือเป็นนโยบายที่น่าจะไม่ต้องพิสูจน์อะไรว่า
ค่ะ
ประชาชนเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายนะครับ แล้วก็ธุรกิจร้านค้าได้อานิสงส์นะครับ เพราะว่าในโครงการ <coughs> คนละครึ่งเนี่ยมีประชาชนนะครับสามารถที่จะเข้าไปนะครับใช้โครงการนี้ได้เนี่ยเคยทำสถิติ สิบห้า ล้านคน แล้วก็ร้านค้าประมาณ สองล้าน สอง สองล้านร้านค้านะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยถ้าเราใช้รูปแบบเดิมแอปพลิเคชันถุงเงินเป๋าตังนะครับ แล้วก็มีการลงทะเบียนอย่างง่าย แล้วก็มีการใช้จ่ายเงินอย่างง่ายเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับวงเงินที่จะใช้แล้วล่ะฮะเพราะว่า ในสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ย ก็ใช้วงเงินนะครับอ่าห้าหมื่นกว่าล้านบาทนะครับ ในในบางงวดนะครับในบางช่วง เพราะใช้ประมาณสามเฟสนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยก็ดูว่าหนึ่งวงเงินที่ให้เนี่ยเท่าไหร่ สองคนแต่ละคนเนี่ยจะใช้ได้กี่พันบาททั้งหมด และใช้ได้วันละเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นเงื่อนไขที่จะต้องดูนะครับ ตอนนี้กระทรวงการคลังก็บอกว่าอาจจะเริ่มได้ทันทีตุลาคมคือ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท เพราะฉะนั้นถ้า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทอาจจะเป็นวงเงินที่ไม่ได้สูงมากนักในการกระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจได้ อย่างรวดเร็วแล้วก็อย่างกว้างขวางนะครับ เพราะนั้นก็ต้องดูแลครับว่ากระทรวงการคลังจะออกวงเงินมาประมาณเท่าไหร่สำหรับมุมมองผมเนี่ยคิดว่า
ค่ะ
ห้าหมื่น ล้านบาทน่าจะเหมาะสมนะครับ
ค่ะ ส่วนเงื่อนไขโครงการอาจารย์ธนวัฒน์มองว่าควรจะต้องมีการปรับอะไรไหมคะ ให้เหมาะกับสภาพปัจจุบันแล้วก็ระยะเวลาที่เราจะใช้ซึ่งค่อนข้างน่าจะจำกัดอยู่นะคะ
คือมันมีสองอย่างนะครับหนึ่งคือข้อจำกัดของงบประมาณ นะครับผมว่าข้อจำกัดงบประมาณเนี่ยก็เป็นที่จะดูว่าใช้วงเงินเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจุดแรกคือวงเงินเนี่ยควรจะใช้เท่าไหร่นะครับกระทรวงการคลังบอกว่า สองหมื่นห้าพัน สำหรับผมผมคิดว่าถ้า ห้าหมื่น ล้านบาทเนี่ยน่าจะกระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะครับอันนี้คือมุมที่ที่มองนะอันที่สองเนี่ยเงื่อนไขการใช้และวงเงินที่ใช้นะครับเช่นใช้ได้วันหนึ่งเนี่ยนะครับวันละกี่ร้อยบาทล่ะนะครับถ้าห้าร้อยบาทก็ใช้จ่ายได้อย่างเต็มที่นะครับเม็ดเงินก็จะสะพัดเร็วนะครับแต่ว่าการใช้วงเงินสูงสุดต่อวันเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องใช้เต็มแม็กทุกวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันเองเนี่ยวงเงินที่ให้แต่แต่ละคนเนี่ยให้เท่าไหร่ สามพัน หรือ ห้าพัน บาทนะครับ
ค่ะ
เงื่อนไขเหล่านี้มันจะเป็นเงื่อนไขของการที่ที่ที่จะมีการใช้จ่ายนะครับว่ามันจะมีการใช้จ่ายเยอะและเร็วหรือไม่นะครับถ้าเยอะและเร็วและกว้างขวางเนี่ยมันก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวได้ง่ายและเร็วครับ
ค่ะ แล้ว เอ่อ โจทย์ที่ต้องกำหนดรอบนี้เนี่ย อาจารย์ธนวัฒน์มองว่าต่างจากรอบที่แล้วยังไงคะ เราต้องช่วยร้านค้าขนาดไหน กระตุ้นการบริโภคของคนกลุ่มไหนคะอาจารย์คะ
เอาง่ายๆเลยครับเหมือนกันฮะ เพราะว่ากระทรวงการคลังเองก็บอกว่าพร้อมที่จะดำเนินการในรูปแบบเดิมนะครับผมว่าใน สมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยน่าจะครอบคลุมแล้วนะครับเป็นการลงทะเบียนอย่างกว้างขวางนะครับร้านค้าขนาดเล็กขนาดใหญ่
ค่ะ
นะครับขนาดกลางเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้ทั่วประเทศนะครับการใช้ก็ผ่านการสแกนนะครับ
ค่ะ
คิว อาร์ Code ผ่านต่างๆผมคิดว่าเงื่อนไขเดิมเนี่ยน่าจะถูกพิสูจน์มาแล้วล่ะว่ามันใช้ได้และคนคุ้นเคยแล้วไม่จำเป็นต้องออกเงื่อนไขใหม่นะครับ
ค่ะ นอกจากส่วนที่เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านคนละครึ่งแล้วนะคะ ด้วยระยะเวลาที่จำกัดนะคะ อาจารย์ธนวัฒน์มองว่ารัฐบาลทำอะไรได้อีกคะอาจารย์
ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็คือมันใช้เครื่องจักรสี่ตัวนี้แหละเป็นหลักนะครับ เราพูดถึงนโยบายการคลังและคนละครึ่งนะครับ แต่มันก็ยังมีนโยบายอื่นๆที่ทำได้เช่น การส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ อาจจะเป็นการใช้การหย่อนภาษีในแง่ของการที่ให้ บริษัทห้างร้านเอกชน หรือขอให้ทางด้าน กระทรวงนะครับ
ค่ะ
มหาดไทยบอกไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่าถ้าจะศึกษาดูงานเนี่ยหรือจะฝึกอบรมเนี่ย
อืม
หรือว่าไปทำการดำเนินการเสวนาต่างๆเนี่ยก็ขอให้ใช้จ่ายภายในประเทศนะครับ โดยที่ให้เข้าไปในจังหวัดเมืองหลักหรือเมืองรองนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยถ้าเอกชนเนี่ยเข้าไปในเรื่องของการอบรมสัมมนา แล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัดไปสัมมนาเนี่ยนะครับ ก็อาจจะให้ลดหย่อนภาษี ได้สองเท่าหรือสามเท่าถ้าจะจูงใจนะครับ ไม่ต้องใช้งบประมาณ แต่เป็นการที่จะ เสียนะครับค่าลดหย่อนภาษี และอาจจะเก็บภาษีได้ย่อลงไปในอนาคตนะครับ แต่ว่ามันจะดีกลับมาตรงที่ถ้ามันมีความคึกคักในแง่ของการท่องเที่ยวในต่างจังหวัดเนี่ยเศรษฐกิจมันก็จะถูกฟื้นขึ้น ภาษีก็จะเก็บได้เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเติมได้นะครับ ต่อมาก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ได้ดำเนินการในการที่จะนะครับลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เกิดการในพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่น่าจะดำเนินการ
ค่ะ
คือตลาดส่งออกกับ สิ่งที่ทางกระทรวงท่องเที่ยวกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับ ก็ทำการตลาดเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ตัวเศรษฐกิจเนี่ยก็น่าที่จะ ฟื้นได้จากกลไกเหล่านั้นนะครับครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะอาจารย์คะ สิ่งเหล่านี้ที่รัฐบาลเตรียมตัวจะทำนะคะ ซึ่งเราต้องรอดูผลลัพธ์ของมาตรการเหล่านี้นะคะ จะมีโอกาสเป็นอัพไซด์นะคะ เพิ่มความคาดหวังต่อการเติบโตของเศรษฐกิจในช่วงที่เหลือของปีนี้ ที่เคยมองว่าจะโตต่ำกว่าครึ่งปีแรก มีความเสี่ยงจะติดลบในช่วงบางไตรมาสด้วยนะคะ มีส่วนช่วยได้ไหมคะอาจารย์คะ
ข้อแรกก็มีการมองว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะโต สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครึ่งปีหลังน่าจะเฉลี่ยประมาณ
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่โอกาสที่เศรษฐกิจไทยจะโตเกินกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ ตอนนี้คงจะต้องดูภาพ ของนโยบายว่าจะออกอะไรมาบ้างนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้หนึ่งเนี่ยความเชื่อมั่นน่าจะเริ่มดีกลับมา คนก็มีความหวังในรัฐบาล เห็นหน้าตาครม.ก็มีความหวัง แล้วก็เริ่มเห็นมาตรการของรัฐที่จะออกมาอย่างรวดเร็วคือคน ต่างๆนะครับ ว่าเมื่อรัฐบาลเข้ามาทำงานจริงแล้วเนี่ยรัฐมนตรีเข้ามาทำงานแล้วเนี่ยจะเคลื่อนอย่างไร มีโอกาสครับที่เศรษฐกิจไทยจะโตในช่วง สองถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์